ไอ้นี่เอาไว้กิน ใส่ช่องแข็งไว้พี่น้องเวลานึกอยากแกงไอ้แกงเป๊ะหรือแกงลาวอย่างงี้เนาะ เนี่ย ก็เอาไป เอาใส่แกงเนี่ยโอ้ยพี่น้องงามงาม ออกพรรษาแล้วเป็นไงเนาะพี่น้องเนาะได้ไปทำบุญบ้านเองเนาะ ทำบุญตักบาตร ปีนี้ไม่ได้ทำอะไรหรอกพี่น้องฉันนะ กฐินกฐินก็ไม่ได้ทำก็เขาหรอกพี่น้องไม่ได้เป็นเจ้าภาพหรอกปกติก็เป็นเจ้าภาพเขานั่นแหละเป็นทุกปี แต่ปีนี้ไม่เป็นหรอกพี่น้อง แต่ก็จะทำโรงทานกับเพื่อนอยู่พี่น้องจ๋าไปทำโรงทาน เนี่ยหลายหลายนะพี่น้องเนี่ย ดูทั่วนะ อยู่อังกฤษก็มีกินนะพี่น้องปลูกได้กินหมดเลยเด้อที่นี่ไม่ใช่อดอยากเด้อ เนี่ยยอดฟักทองงามๆ เนี่ยเด็ดตั้งถาดหนึ่งแล้วพี่น้องนี่นะดูทั่ว ยังเหลืออยู่กับบ้านอีกครึ่งหนึ่งนะนี่ แต่เป็นไรเราเด็ดไว้ แล้วก็ ใส่ช่องแข็งไว้พี่น้องลวกแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ เวลานั้นก็เอามาใส่แกงเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ งามๆเลยยอด เพราะว่ามันมันจะหนาวอะไรไงพี่น้องเขาก็เลยเก็บ เก็บเอามาไว้ มันเยอะหลายเก็บไว้เพราะว่าเอามาลวกแล้วก็ใส่นะโต๊ะช่องแข็งไว้ก็ จะอยากกินตอนไหนก็เอามากินพี่น้อง เว้ยอันนี้แก่ ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่กำลังอ่อนๆอย่างเงี้ย สงสัยเขาจะปลูกหลายพี่น้องมันถึงได้เยอะขนาดนี้ เต็มเต็มถุงอันนี้เลยเด้พี่น้องเนี่ยเอามาให้น่ะเพื่อนน่ะ เต็มถุงอันหยะเลย ใครจะกินหมดพี่น้อง หลายโพด อีกอย่างเองก็ บ้านเองเขาก็ทำกินไม่ค่อยเป็นได้แหละพี่น้องเนี่ยพวกอย่างงี้เนาะ ส่วนมากก็มีแต่ลวกจิ้มจิ้มน้ำพริก เดี๋ยวจะไปใส่แกงเป๊ะพี่น้องใส่แกงเป๊ะหน่อไม้ แซ่บๆเลยเนี่ย อากาศก็น่าเบื่อพี่น้องเอ้ยฝนก็ตก วันนี้ฝนตก พายุจะเข้าเขาว่า เขาก็มีอะไรหรอกฝนตกอย่างเดียวแล้วพี่น้อง เด็ดไว้ บ้านเองวันช่วงนี้ก็ไปทำบุญไอ้ทอดกฐินเนาะพี่น้องเนาะทำผ้าป่า ไอ้อะไรนะ เอ่อออกออกพรรษา เดี๋ยวก็ได้ลอยกระทงแล้วพี่น้อง <laughs> ออกพรรษา งานกฐินลอยกระทงโอ้ย หลากหลายเนาะงานบ้านเอง ดูตัวพี่น้องใบงามๆเลยเดี๋ยวดูตัว เขาคงจะปลูกหลายแหละพี่น้องมันถึงได้เยอะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ยไม่รู้จะกินอะไรดี เก็บก่อน เสียงรถเมล์มันจอดอยู่หน้าร้านพี่น้อง คนก็มาขึ้นรถเมล์กันเสียงก็เลยจะ เสียงก็เลยดัง ดังไปนิดนึง มาเด้อพี่น้องใครจะมาเอาไปกินก็มาเอาเด้อเนี่ยหลายโพด ใครจะเอาไปแกงก็เอาเด้อพี่น้องดูทั่ว จะกินยังไงหมดนี่ปีหนึ่งก็ไม่หมดหรอกเนี่ย ลวกไว้ พี่น้องลวกแล้วก็ไป แกงแซ่บๆเลย ลวกจิ้มน้ำพริกก็คงจะอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อไอยอดอ่อนๆอย่างงี้เนี่ยดูถั่ว ยอดอ่อนๆไปลวกจิ้มน้ำพริก ตำน้ำพริกปลาทูแซ่บๆเลย เผ็ดๆแซ่บๆพี่น้อง เนาะนึกถึงอาหารบ้านเองแล้วกินอะไรก็ได้พี่น้องว่าไหม อาหารง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ยอดผักนี่ก็มีประโยชน์นี่กินหลายก็ดีพี่น้อง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงลงคลิปหรอกพี่น้อง เพราะว่าไม่ว่าง ไม่ว่างได้แล้วก็ไม่ค่อย ไอ้ว่าไอ้นี่ได้เพราะว่าอากาศมันหนาวพี่น้องเดินทางไปโน่นไปนี่เวลาก็หมดแล้ว จ้ะ แกงฟักทอง ไอ้ วันนั้นก็สั่งไอ้ หน่อไม้เข้ามาพี่น้องแกงใส่หน่อไม้คือจะแซ่บเนาะ เนี่ย ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ ผัก พูดถึงแล้วก็ พี่น้อง เยอะไม่เยอะก็เป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องนั่งเด็ดเนี่ย นั่งเด็ดยอดฟักทองนี่ชั่วโมงชั่วโมงกว่าแล้ว มันหลายโพด เต็มไปหมดเลยพี่น้องจ๋าดูซิ ใครอยากกิน แกงยอดฟักทองก็มาเอาเด้อพี่น้อง หลายคัก มาแบ่งกันกินเอาไปแกงพี่น้องเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ นี่ยังเหลืออีกเยอะเลยพี่น้องเอ้ยดู มีแต่ยอดงามๆ งามเหมือนปลูกบ้านเองเลยพี่น้องจ้านี่น่ะขนาดอยู่เมืองหนาวเนี่ยยังปลูกได้กินน่ะพี่น้องก็คิดดูถั่ว จะอดอยากอะไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอาทิตย์ สั่งไอ้กระบุก เอ่อมาจากบ้านเองพี่น้องจ้าอีลอกอ่ะ เดี๋ยวจะแกงให้พี่น้องดูว่า แกงแบบไหน หลายโพดของกินพี่น้องไม่ต้องกลัวอดกลัวอยากเลย นี่พี่น้องยอดงามๆมันนี่ ยอดอวบๆงามๆนี่พี่น้อง จิ้มน้ำพริกนะพี่น้องเนาะ เอ้ย ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องจ๋าเนี่ยยังไงก็จะแกะไปเรื่อยๆแล้วมันหลายโพดพี่น้องดูถั่ว ใครสนใจจะเอาไปแกงก็มาเอาเด้อหลายโพดยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าเดี๋ยวจะนี่แหละเด็ดไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องใกล้จะเสร็จแล้วแหละอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ววะ ยังเหลืออยู่ที่บ้านอีกครึ่งหนึ่งนะเนี่ย ทำไรได้ ทำไงได้เนาะพี่น้องเนาะของกินของใช้เนี่ย เก็บไว้ได้ช่วงไหนเราเก็บได้เราก็เก็บมันแหละพี่น้องเอ้ย เพราะมันปลูกได้ปีละครั้ง ยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย